ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตี 5ถึง6 โมงเช้า ตอนนี้เรามีรายการดูย้อนหลังได้นะครับไปที่ YouTube พิมพ์คำว่าป้องป่วย นะ ก็ดูได้อย่าลืมเรียกมาแล้วว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยกด subscribe กดกระดิ่งไว้เวลาผมมีรายการใหม่มาท่านจะได้ดูได้ทันสมัย นะครับ และในรายการนี้จะเห็นว่ามีอีกอันหนึ่งที่มีผมกับท่านสววรินทร์เทียมจรัสอยู่ในจอเดียวกันอันนั้นนะครับ เป็นรายการสองหมอยกลงสามัคคีประชาชน3 ทุ่มวันศุกร์ เป็นรายการเกี่ยวกับดวงเมืองเกี่ยวกับ สมุนไพรรักษาโรค เกี่ยวกับ <coughs> ดวงเมืองสมุนไพรรักษาโรคแล้วก็มี <coughs> เรื่องราว บ้านเมือง ที่เล่าให้กันฟังนะ พวกเราจะได้รู้ นะครับ ไม่งั้นก็เสียท่า <coughs> นะ เสร็จแล้วมาตอนนี้ก็มานี่ครับ หนังสือเล่มนี้ครับ นะ มะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็ง พิมพ์มาหลายงวดละตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 ก็ ตอนนั้น เป็น 7stepdetox.com เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ 7stepdetox.com เนี่ย เป็นรายการที่มี ใน YouTube ไม่ใช่เป็น Google เป็น Blogspot นะครับ 7 step detox .blogspot.com นะครับ ก็ดูได้เรื่อยๆดูได้เรื่อยๆวันนี้ผมเอาหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่าผมจะทบทวนเรื่อง ชมรมคนรักสุขภาพ79อ หนังสือเล่มนี้ออกมาถึงหน้าปกเล่มแรกเลยแล้วก็จะพูดถึง79อเลย79อก็คืออะไรครับ วิธีดูแลสุขภาพให้แข็งแรง วิธีดูแลสุขภาพให้แข็งแรงก็มาถึง7ออ่างนะครับนะ7ออ่างก็ อันที่1ออ่างที่1อิทธิบาท4อันที่2ก็อารมณ์ อันที่3ออกกำลังกายอันที่4เอนกาย อันที่5อากาศบริสุทธิ์ ก็อัน ที่6เอาพิษออกจากร่างกายอันที่7นะครับ ก็การขับพิษออกจากลำไส้ใหญ่ ทั้งหมดก็จะเป็น4หัวข้อที่จะพูดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราก็กลับมาละ คือหลังจากเนี้ย หลังจากที่เรา จะต้องอยู่กับเจ้าโควิด -19 แบบที่ไม่ใช่โรคระบาดแต่ว่า เป็นเรื่องที่จะต้องทำสุขภาพให้แข็งแรงภูมิต้านทานให้ดี ก็เปรียบเป็น เหมือนกับเราดูแลตัวเราไม่ให้เป็นมะเร็งอะไรตอนเราทำ79 อเนี่ยส่วนมากจะตอนเมื่อหลายปีก่อนโน้นนะครับ ก็คนเป็นมะเร็งเยอะจัง เดี๋ยวนี้ทำไม ไม่ค่อยเป็นหรือไง <laughs> หรือเป็นแล้วก็ไม่อยากจะบ่นนะ ตอนนี้ดาราผมเป็นมะเร็งปอด ตายไล่วันไล่อาทิตย์เลยเนาะ <coughs> อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาถึง79 อเราเนี่ยครับ <coughs> ประทานโทษนะครับ ก็ให้รู้ว่า79 อเนี่ย เราตอนนั้นเราเขียนว่า79 อกับชีวิตที่ยืนยาวจิตที่แจ่มใสร่างกายที่แข็งแรง เขียนทำ79 อ ทีนี้พอมาถึงอย่างเนี้ย หลังๆเนี่ยคำว่า79 7 อสารพัดอเนี่ยเดี๋ยวมีอ10 อ11 ออะไรก็ว่ากันนะ แต่ทีนี้ของเราเนี่ย <coughs> แต่ดั้งเดิมเรา79 อ คำว่า9ของเรา ส่วนมากคนที่ เอาหนังสือเราไปอ่านแล้วบางทีอ่านไม่ละเอียด ความจริงเราเขียนไปแล้ว79แรกเนี่ยไม่เกี่ยวกับอเลยครับ79เลยคือ เราเอา7โพชฌงค์ของพระพุทโธมาใช้ <coughs> ประทานโทษนะครับ ทำไม ถึงเราเลือก79 อ 79 อเนี่ย คือ79อันนี้คือโพชฌงคปริต โพชฌงคปริตเป็นไง ถ้าเราศึกษาธรรมะนิดหน่อยไม่ต้องมากนะครับ เราจะรู้ว่า โพชฌงคปริตเนี่ยเป็นบทสวดที่พระพุทธองค์ท่านสอน ว่าเป็นเส้นทางที่จะไปสู่การตรัสรู้ โอ้อาอยากขอประทานโทษ ก็ให้รู้ว่า 7 9เดินของเราเนี่ย ถ้าหากเราทำดีๆ ทำตามที่พระพุทธองค์ท่านสอน เราก็จะอยู่ <coughs> อย่างมีสุขภาพที่ดี นะ แล้วก็มาถึงว่า พอเราสวด โพชฌงคปริต แบบมีคำแปลนะครับ ในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งนี่ให้อยู่ที่บทสุดท้ายเลย คือตอนเราเริ่มอิทธิบาทสี่ใช่ไหม แล้วก็มาจบที่ เจ็ดโพชฌงค์ พอเจ็ดโพชฌงค์ก็ เวลาสวดเราให้เป็น สวดคำแปลไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ให้รู้นะครับนะฮะ ในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งหน้า180เนี่ย180เป็นคำสวดโพชฌงค์พร้อมกับคำแปล นะครับ ท่านสวดไป นะตอนแรกก็ไม่ต้องนั่นแหละ สวดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจำได้เอง นะครับ พอโพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถา ก็แปลว่า โพชฌังโคอันแรกที่พูดถึงก็คือสติไง โพชฌังโคสติสังขาโตนะ แล้วพออันที่สองก็ธัมมานังวิจโยตถาก็คือธรรมวิจยะ ก็คือการ ศึกษาไตร่ตรองธรรมะของพระพุทธองค์ให้ละเอียด นะครับแล้วก็ตามมาวิ ริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเล ก็แปลไปเรื่อยๆนะครับนะ นอกจาก มีสติมีความขยันหมั่นเพียรแล้วก็มีการพิจารณา สมาธิก็คือสมาธุเปกขาโพชฌังคา นะครับก็มีอุเบกขาใช่ไหม สัตเตเตสัพพทักษิณามุนินาธรรมทขาตาก็คือ อันเนี้ย เป็นคำ ที่พระพุทธองค์ ตรัสไว้ดีแล้วถ้าทำตามนี้ไม่ต้องมาเถียงกันนะ ภาวิตาพหุลีกตาซึ่งพระองค์ทรงบำเพ็ญมาแล้วทำมาแล้วสังวัตติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยา ไอ้ที่ทำตามโพชฌังโคเนี่ยเป็นไปเพื่ออภิญญาเพื่อไปพระนิพพานเลยนะ เนี่ยแล้วท่านมาจบให้พรเรา เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ถ้าท่านตามนี้ขอความ สำเร็จจงมีแต่ท่านเถอะอันนี้หมายถึงคนอื่นนะ แต่ถ้าสมมติว่า เราจะให้ตัวเราเองนะ เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา ตามที่เราสวดมนต์อย่างนี้นะขอความสวัสดีจงมีแต่เราเถิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงนี้สวดความจริงมีบทสวดยาวกว่านี้ แต่ส่วนมากเวลาในคอร์สสุขภาพผมมักจะเอาแค่ตรงนี้ครับ นะก็ให้ฟังกัน แล้วทีนี้คือ7 9แล้วเราก็เข้ามา7อ 7อก็มาตั้งแต่อิทธิบาท4อิทธิบาท4ในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งเนี่ยนะครับ ได้ขออนุญาต นะ จากท่านผู้รู้นะ ท่านผู้รู้ที่ท่านเอาเขียนมาแต่นานนี้ละแล้วก็เป็นที่ เลื่อมใสใครๆอ่านเยอะเลยนะครับ ของท่านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลเนี่ยจำได้ไหม ท่านก็เขียนเรื่องนี้ครับ เรื่อง วิธีเจริญอายุ120ปีด้วยอิทธิบาท4อันนี้ในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งเราออกเป็นตั้งแต่หน้า13เลยนะ ก็ยาวหน่อยอ่านค่อยๆอ่านนะครับ ก็มีประวัติความเป็นมามี ประวัติผู้ที่ปฏิบัติ อิทธิบาทสี่ ก็อ่านดูถ้าใครมีหนังสือก็ลืมไปแล้วเราไปทบทวนอ่านใหม่นะ พอเรามาถึงอิทธิบาทสี่ก็คร่าวๆอิทธิบาทสี่ก็มีสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือฉันทะ ฉันทะก็คือเราต้องมีความพอใจ คือเราจะทำอะไรถ้าไม่มีความพอใจเราไม่ทำหรอกครับนะ แต่สมมติว่าเราเอามาดูเรื่อง อิทธิบาทสี่กับสุขภาพ เราก็ต้องมีความพอใจที่จะ ไม่เจ็บป่วย อยากชนะความเจ็บป่วยอยากจะมีสุขภาพที่ดีอายุยืนยาว นะ ถ้าปรงพิจารณาแล้วไอ้นี่เขาท่านะถ้าชีวิตยืนยาวหน่อยดี นะแบบดร.ฮิโรมิชินยา นะ อายุ100 ปีแบบไม่ต้องถือไม้เท้านะครับ อายุ100 ปีแบบไม่ต้องถือไม้เท้าก็ดีนะ แล้วยังไง แล้วหลังจากนั้นก็ วิริยะ พอมีความพอใจที่อยากจะมีสุขภาพดีอย่างนี้แล้วก็มีความวิริยะ ผมทำตามอย่างดีเลย ทำแล้วสุขภาพดีขึ้นเนาะ ความเจ็บป่วยน้อยลง อันนี้ผมเล่าให้ฟังวิริยะเนี่ย สมัยก่อนโน้นนะครับตื่นเช้ามาผมต้องสั่งน้ำมูกอย่างน้อยก็ กระดาษชำระครึ่งม้วน นะครับ แล้วก็เริ่มมีเดินออกกำลังกายสวนล้างพิษตาม กิน เนื้อสัตว์น้อยลงน้อยลงจนเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่มีต้องสั่งน้ำมูกเลยหลายปีแล้วลืมไปเลยว่า ไม่ต้องสั่งน้ำมูกแต่เมื่อไหร่นะ เอาละเสร็จแล้วพอเราทำมาอย่าง คือทำมาเรื่อยเลยแล้วไม่เลิกเดินวันละครึ่งชั่วโมงนี่ไม่เลิก ก็มาอันของฉันทะนี่อันนี้จิตตะ พอทำดีนะเราค่อยๆติดต่อว่าที่เราทำมาร่างกายก็ดีนะแบบผมเนี่ย น้ำมูกเคยไหลก็ไม่ไหลละนะ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะ พอมาถึงวิมังสา วิมังสาก็ต้องมาตรึกตรองว่าทำดีแล้วทำดีต่อไปโดยเฉพาะอายุ เรามากขึ้นถ้าเราไม่ตรึกตรองเราจะเลิกทำนะครับผมจะบอกให้ ในระหว่างแต่ว่าเดี๋ยวนี้นาฬิการาคาไม่แพงมากของเมืองจีนที่เราใส่ พอเรานั่งเกิน2 ชั่วโมงมันเตือนจึ๊บว่านั่งนานเกินไปแล้วให้ลุกเดินสัก5 นาทีอะไรอย่างนี้ ก็ดีกันนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ ก็อที่หนึ่งอิทธิบาทสี่ก็ผ่านไปละ อันนี้ก็คือ ก่อนที่จะทำอะไรเราต้องพิจารณาให้มันเข้าทางก่อนว่า ทำแล้วดีไหม ทำแล้วชอบไหมเนี่ย พอพิจารณาอย่างนี้เราก็จะทำตลอด ก็ขึ้นอที่สองอารมณ์ อารมณ์ไม่เกี่ยวข้องกับโควิด-19 มากๆเลยนะครับ นะ หลังๆเนี่ยทั้งในประเทศจีนและในทางประเทศตะวันตกพบว่าภูมิต้านทานร่างกาย มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์อย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะ natural killer ภูมิต้านทานร่างกาย ถ้าเราหงุดหงิดพวกภูมิต้านทานพวกนี้มันลดลงเลยนะ ตกลงก็ต้อง มี อารมณ์ที่ดูแลกันหน่อยนะ ก็เวลาเราทำไงฝรั่งเดี๋ยวนี้ก็ให้ฝึกจิตด้วยนะฝรั่งก็มีฝึกจิต แต่ผมว่าสวดโพชฌงค์ครับ ช่วงนี้ช่วยสวดโพชฌงค์หน่อยแล้วกันเอาวันละครั้งสองครั้งก็พอนะ ทีนี้ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ เราจะให้พลังจิตเรามันมีพลังจิตทำงานได้ก็ต้องคิดในทางที่ดีๆนะ ไม่เครียดไม่โมโหคนนู้นคนนี้นะมีสมาธิ พยายาม จัดเวลาให้นอนให้หลับได้ หลับลึก และออกกำลังกายแบบให้เหงื่อออกแต่ว่า ผมเนี่ย60ขึ้นแล้ว ไม่ต้องออกก็ได้ครับแต่สม่ำเสมอไม่หยุด ครึ่งชั่วโมง เดินค่อยๆเดินไม่หยุดนะครับ อย่างนี้ อารมณ์ก็ผ่านละอ อีกหนึ่งอนะอที่หนึ่ง นะอารมณ์ นะครับต่อจากอิทธิบาทสี่ เสร็จแล้วอที่สามก็อาหารตอนนี้เน้นเรื่องนี้ครับ หวานมันเค็ม แป้งน้อยๆหน่อยของทอดน้อยๆหน่อย งดได้เป็นดีคือบุหรี่สุราเลิกเลย นะ อย่างนี้ก็จะใช้ได้แล้ว นะ แล้วพออที่สามออาหารอที่สี่ออกกำลังกายออกกำลังกายก็เอาอย่างนี้ครับ เดินเดินวันละครึ่งชั่วโมง ไหนๆเดินแล้วฝึกจิตหน่อยก็ได้ครับ เดินแบบชมรมคนรักสุขภาพ7 9 อ 9ที่1 9ที่2 9ที่3 9ที่4หายใจเข้าพุงป่อง 9ที่5 9ที่6กั้นหายใจ 9ที่7 9ที่8 9ที่9 9ที่10หายใจออกพุงแฟบ เดินอย่างนี้ครับครึ่งชั่วโมง ก็จะได้ทั้งสมาธิได้ทั้งออกกำลังกาย นะ ถ้าทำได้อย่างนี้นะครับมันจะมีผลดีอยู่พอสมควรนะหนึ่งน้ำหนักตัวก็จะไม่ขึ้นนะว่าจริงๆควบคุมความดันโลหิตได้นะ แล้วพบว่าภูมิต้านทานร่างกายมันขึ้นด้วยนะ เสร็จแล้วอันนี้ครับอที่5เอนกายอันนี้พวกเราไม่ค่อยได้ฝึก แต่ถ้าทางจีนฝรั่งเศสเนี่ยเขามีนอนกลางวัน ความจริงไม่ใช่นอนแบบเป็นทางการเท่าไหร่ ดร.ฮิโรมิชิดะท่านแนะนำให้ฟุบหลับบนโต๊ะเฉยๆอ่ะ5 ถึง 10 นาทีหลังอาหารกลางวันนะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาถึง อต่อไปนะ อากาศ เราก็ควรหา นะ ที่ที่มีอากาศปลอดโปร่งโล่งๆหาย ไป ตามเดี๋ยวนี้ประเทศในกรุงเทพมีสวนสาธารณะเยอะนะครับ แต่ถ้าอยู่ตาม <coughs> ชนบท ก็แถว นาข้าวอะไรเงี้ยนะได้ดูดีๆหน่อยครับอย่าไปตอนที่เขากำลังฉีดยาฆ่าแมลงเนาะ เอาละ พออากาศแล้วก็ เอาพิษออกจากร่างกาย เอาพิษออกจากร่างกายต้องรู้นะร่างกายขับพิษออกได้5ทางเลยนะครับ ขับทางผิวหนังก็ทางเหงื่อไง หายใจก็ทางปอด ปัสสาวะอย่าอั้นปัสสาวะนะครับ ขับออกทางต่อมน้ำเหลืองนี่คือการนวดออกกำลังกายนะ แล้วก็การขับถ่าย ใหญ่ นะครับอันนี้คือการเอาพิษออกจากร่างกาย ที่เรารู้กันนะ เสร็จแล้วเราก็มาถึง การสวนน้ำที่ตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นหัวข้อใหญ่เลย ซึ่ง ไว้วันหลังเราก็มาทวนกัน ว่าทำยังไงสำคัญยังไง ซึ่งผมเตรียมไว้แล้วล่ะ ไม่ได้พูดหลายหลายปีแล้วนะ คือการดูแลลำไส้ใหญ่ให้สะอาด ของดร.เบอร์นาร์ด เจนเซ่น ดร.เบอร์นาร์ด เจนเซ่นเนี่ย ท่าน เลื่อมใสกับการดูแลลำไส้ให้สะอาด เมื่อหลายสิบปีก่อนโน้นแล้วก็มาตรงกันสมัยนี้ก็คือของดร.ฮิโรมิชินยา แต่ต้นตอก็มาจากดร.เกอร์สันนี่แหละ ดูแลสุขภาพให้ดี นะครับดร.ฮิโรมิชินยาท่านเอาเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้มีอายุ เกิน100 ปีแบบไม่ต้องถือไม้เท้านะ ก็เอาตรงนี้เพื่อจะ ไม่ให้ เป็นโควิด โควิดแบบอันใหม่นะไม่ใช่โควิดแบบ โรคระบาดนะโควิดแบบ โรคประจำบ้านนะ โรคประจำถิ่นแบบไข้หวัดนกอะไรต่ออะไรนะ แล้วเราก็จะไม่เป็นเลยถ้าเราที่สุขภาพดีภูมิต้านทาน ร่างกายใช้ได้ครับ วันนี้ รายการ Pongpuai จบแค่นี้ผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยสวัสดีครับ